กระจกหลัง Apple Watch Series สี่ แตกหลุด ซ่อมแบบไหนไปดูกันครับกดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ โอเค ก็ต้องมาแกะเครื่องออกกันก่อนเนาะอันดับแรก ครับ เอาตัวจอออกมาก่อนนะครับ อันนี้ เราก็หาอะไหล่แท้มาให้เลยนะครับ ขั้นตอนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ ต้องใช้ความชำนาญการสูงเลย ครับ เห็นไหมชิ้นส่วนเยอะมากเลยครับ เล็กมาก ทำการเลาะตัวเก่าออกนะครับ และนำตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เบ้าตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น Wireless Charge ให้กับตัวเครื่องนะครับ ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ติดตั้ง อุปกรณ์กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อะไรใส่มาต้องใส่กลับให้ครบนะครับผม ประกอบเครื่องเสร็จแล้วมาดูกันนะครับ สวยไหมเอ่ยแหมเหมือนใหม่เลย ขอบคุณครับ